ลอยคอในน้ำเย็นจับจิต 32 ชั่วโมงแห่งความหนาวเหน็บ นักเซิร์ฟรายหนึ่งโชคซุปเปอร์ดี ที่ยังมีชีวิตรอดมาได้ หลังหายตัวไปในน่านน้ำเย็นยะเยือกของทะเลไอริช เมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แมทธิว ไบรซ์วัย 22 ปี ถูกพบตัวเป็นครั้งสุดท้าย ขณะเดินทางไปเซิร์ฟที่ชายหาดเวสต์พอร์ตใกล้กับแคมเบลทาวน์หลังจากที่เขาขาดการติดต่อมานานหนึ่งวัน ทางครอบครัวของเขาเริ่มจะเอะใจ ทว่าหลังผ่านไปหลายชั่วโมงแต่ยังคงไม่พบร่องรอย ทีมกู้ภัยจึงเริ่มหวาดกลัวว่าอาจจะเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้น ต่อมาในเย็นวันจันทร์ เฮลิคอปเตอร์ของยามชายฝั่งได้พบแมทธิว สมาชิกทีมกู้ภัยเผยว่าหนุ่มรายเนี้ยทำในสิ่งที่ช่วยชีวิตของเขาไว้ ด้วยการเกาะกับกระดานโต้คลื่นเพื่อลอยตัว และสวมเครื่องแต่งกายที่ช่วยรักษาความอบอุ่นให้กับร่างกายได้ระดับหนึ่ง แมทธิวมีภาวะตัวเย็นเกิน แต่ยังมีสติและก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน ขณะนี้เขาปลอดภัยดีแล้วค่ะ